พลายเดี่ยวหลับกับวีรกรรมล่าสุด ใช้งวงเกี่ยวไปที่รถจักรยานยนต์แล้วเกี่ยวให้ล้มลง จากนั้นก็ตรวจค้นครับ นี่คือเหตุการณ์ล่าสุดของพลายเดี่ยวหลับที่เกิดขึ้นวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมานี้เองครับหลังจากที่ได้กินอาหารครับ พลายเดี่ยวหลับก็ขอตรวจค้นครับ นี่คือบริเวณลานจอดรถของน้ำตกเหวสุวัตนะครับ อีกด้านหนึ่งของน้ำตกเหวนรกก็คือน้ำตกเหวสุวัตนะครับ จำคนละชื่อเลยนะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ บริเวณน้ำตกเหวสุวัตนี้ไม่มีทางทะลุนะครับ จะต้องขับย้อนกลับไป บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ไม่ทะลุผ่านเหมือนบริเวณน้ำตกเหวนรกนะครับ ที่สามารถทะลุไปยังปราจีนได้นะครับ พลายเดี่ยวหลับมาปรากฏตัวบริเวณนี้หลังจากข่าวที่แล้วนั้น ปรากฏตัวอยู่บริเวณน้ำตกเหวนรกนะครับ ท่ามกลางเม็ดฝนที่โปรยปลายครับ ได้กินอาหารที่ใส่ไว้หลังรถนะครับ เป็นรถจักรยานยนต์ครับ พลายเดี่ยวหลับก็ขอตรวจค้นครับ นี่ครับ ใช้งวงเกี่ยวรถ แรงเยอะมากเลยนะครับ จากนั้นก็ใช้เท้าเหยียบครับ เพื่อขอค้นดูแล้วครับว่าข้างในที่เก็บสิ่งของหลังรถนั้นมีอะไรบ้างนะครับ นักท่องเที่ยวก็ขอถ่ายรูปครับ บริเวณนี้เป็นลานจอดรถครับ นักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรครับ และเป็นจุดสำคัญในการท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี่ครับ กินเข้าไปแล้วครับ กินได้ไม่ได้ไม่รู้แล้วครับ ขอกินก่อนครับสำหรับพลายเดี่ยวหลับ นี่ครับ ใช้งวงค้นหาแล้วก็เกี่ยวขึ้นมากินครับ กินเข้าไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ บริเวณนี้นะครับ นอกจากจะมีน้ำตกเหวสุวัตซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยงามแล้วนะครับ บริเวณฝั่งตรงข้ามก็จะมีเทรลทางเดินชมแนวป่านะครับ เดินเลาะไปบริเวณลำตะคองทะลุไปยังผากล้วยไม้นะครับ จุดนี้ถ้าจะเดินชมธรรมชาติก็จะมีเสียงชะนีเสียงนกนะครับ และมีเสียงลำธารเดินเลาะไปตามลำธารนะครับ เป็นจุดที่น่าท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งเลยทีเดียวครับ กำลังใช้งวงเกี่ยวหาอาหารครับ ไม่รู้กินอะไรเข้าไปบ้างนะครับ แต่หุ่นตอนนี้หุ่นดีเหลือเกินครับ คราวที่แล้วอ้วนไปนิดนะครับ คราวนี้รู้สึก ลงตัวมากครับ แต่นิสัยที่ กินได้ทุกอย่างนี่ก็ไม่รู้อะไรอยู่ในท้องบ้างนะครับ เป็นจุดที่น่าห่วงใยที่สุดของพลายเดี่ยวหลับครับ
หวังว่ามอไซค์มันคงขับกลับบ้านได้ อืม เฮ้ยเข้าป่าไปเหรอ
นี่ครับ ใช้งวง คำหาแล้วครับ ยังมีอะไรพอให้ได้กินหรือเปล่านะครับ
ลงแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ เมื่อกี้เหรอ
เจ้าของรถก็ใจหายใจคว่ำแล้วครับ
มีกลิ่นติดอยู่ป่ะ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ
แล้วตอนนี้ชัวร์
ก้อนหินหรือต้นไม้นี่บางที ดินที่อุ้มน้ำอาจจะ ทำให้ไม่สามารถที่จะพยุง ก้อนหินหรือต้นไม้ไว้ได้นะครับ
สองคันแล้ว
นี่คือวีรกรรมล่าสุดของพลายเดี่ยวหลับครับ
ไม่เอาได้
ก็ต้องขอบคุณคลิปจาก DH Shutter เช่นเคยครับ
ใช่ประตูมันปิดอยู่
ช่วงหลังมาแอดมินก็งานเยอะมากเลยนะครับ ไม่มีเวลา ขึ้นไปถ่ายไปเฝ้าเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าเจอก็ นำ มาเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นให้ได้รับฟังกันนะครับ เป็นบันทึกเรื่องราวพฤติกรรมของสัตว์ป่าที่ คนได้รู้จักแล้วก็ อย่างน้อยก็ช่วยกันหวงแหนรักษา
คุณ
สัตว์ป่าและธรรมชาติร่วมกันนะครับ
เจ้าหน้าที่คงไม่รู้ว่าพี่เดี่ยวชอบมอไซค์ด้วย
ได้เรียนรู้วิถีชีวิตไปพร้อมกัน นี่คือ ใบหน้าและแววตาของพลายเดี่ยวหลับครับ เป็นครั้งแรกที่เห็นพลายเดี่ยวหลับตกมัน เยิ้มออกมาเลยนะครับ นี่ครับบริเวณแก้มนะครับ ตกมันช่วงอายุ 40 ขึ้นแล้วครับสำหรับพลายเดี่ยวหลับครับ ยังคงความน่ารักและเป็นที่รักของเหล่าบรรดา FC เช่นเดิมครับ หลังจากตรวจค้นแล้ว ก็ยังเดินวน หาอาหารอยู่นะครับ ใช้งวงเกี่ยวรถจักรยานยนต์ล้มไปอีกคันหนึ่งแล้วครับ แต่ก็ไม่มีอะไรกินครับ ค่อยๆเดินผ่านไปนะครับ ข่าวล่าสุดพายงวงทอง ยังอยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ และห่างจากพี่เดี่ยวประมาณ 7 กิโลเมตรครับ